ก็สวัสดีเพื่อนที่รักสับปะรดสีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมา ตัดหน่อ สับปะรดสีเพื่อปลูกนะครับอุปกรณ์นะครับเอออันนี้ดูหลายคลิปแล้วเนาะเดี๋ยวก็ตัดต่ออีกรอบก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือกาบมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้นะครับใส่กระถางไว้อย่างนี้เนาะ อันนี้คือหน่อที่เราจะแยก นี่ครับสับปะรดสีตัวนี้เนาะ เห็นไหมครับหน่อนี้ ใหญ่ละ เราก็จะตัดออกนะครับ เพื่อจะแยกหน่อใส่กระถางตัวนี้เนาะ นี่ครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะตัดยังไง ตัดง่ายๆนิดเดียวนะครับ อืม ตัดแยกหน่อนะครับ แบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ แยกหน่อแค่นี้ ที่จริงมีมีหลายหน่อนะเราจะปลูกนี้นะครับ เดี๋ยว ให้มันเอียงหน่อย อยากมันเอียง อ่าสับปะรดสีเนี่ยพันธุ์นี้ก็สวยนะครับจำชื่อไม่ได้ว่าพันธุ์อะไรนะ อ่าแล้วก็ ปลูกเลยง่ายนิดเดียวครับ เออใส่ให้ตั้งให้ตรงนะครับตั้งให้ตรงนี้เนาะ เผื่อมือใหม่ หัดปลูกแบบผมนะครับ เราจะได้ ดูวิธีการทำนะครับอ่าไว้ตรงกลางนะครับกลางนี้นะ กลางนี้นะครับ
โอ้ไม่คุยกับแม่เลยเว้ยตั้งใจมากเลย
นี่กลางนี้ก็กดกดลงไปหน่อย มองเห็นไหมล่ะ อ่า กดลงไปอย่างนี้นะครับ กดไปให้ตรง เดี๋ยวเอา เอา กาบมะพร้าวไม่หน่อยใช่ไหมครับ มาหน่อยสิมาหน่อยสิ ลงมา ขึ้นก่อนดิ อันนี้คือกาบมะพร้าวครับเป็นกระสอบเลยนะครับเรามาอย่างนี้เลยนะวันนี้กระสอบมะพร้าว เอ่อปกติเราต้องแช่ก่อนครับเพราะว่าตัวนี้ยังไม่ได้แช่แต่ว่ามันเปียกฝนนะครับ มาแล้วมาแล้วลูกจ๋าพ่อทำคลิปอยู่ลูกอืมเออ รู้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 งานนี่นะทุกทุกคลิปเลยนะเนี่ย มาอามาเชียร์มาเนี่ยมาดูนี่พ่อปลูกอ่าไม่ช่วยพ่อไหม ช่วยพ่อไหม ช่วยกันไหม เออสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีจ้าปลูกสับปะรดสีจ้าเออเห็นไหมอ่ามาช่วยพ่อช่วยพ่อ อ้าวอ่าอ่า นี่อันนี้ใส่นะอืม
เอามากระจายตรงนี้เหรอ
อืม จะเอาไว้ก่อนเอาไว้นี่ก่อนพ่อปลูกนี่ก่อน อ่าก็ทำอย่างนี้นะครับอันนี้คือเราทำใน ที่บ้านนะครับทำที่บ้านเดี๋ยวไปง่ายปลูกไปง่ายกันเนาะเอาลูกเอเชียถอยถอย ดูลูกดูดูวีโอดูวีโอพ่อทำยังไงเนี่ยอันนี้นะครับคือ อ่าการปลูกสับปะรดสีที่บ้านมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ ที่บ้านเพราะว่า เราก็เอาเวลาว่างเนาะมามาทำเป็นกิจกรรม เป็นงานอดิเรกเนาะ ไม่ใช่เนาะ เออเราก็อยู่กับครอบครัวเงี้ยก็ปลูกไปเรื่อยปลูกหน่อสับปะรดสีเนี่ย เอ่อกว่าจะออกหน่อหนึ่งเนี่ย ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ เราต้องเราต้องอดทนนะครับ รอคอยครับ เหมือนกับ เอ่อเลี้ยงลูกนี่นะครับกว่าจะเจริญเติบโตกว่าจะโตมาอย่างเงี้ย อ่ามันก็เหมือนกันนะครับ คือเราเอาดูแลเอาใจใส่สับปะรดสีก็เหมือนกับเราดูแลตัวเล็กคนนี้ ทำไมเชียร์ <laughs> ใช่ใช่พูดง่ายๆดิใช่จ้า
จ้าจ้า
เออ เออนี่นะครับอ้าวเชียร์ไปถือไปวางไว้ไหนอี เอาไปวางไว้ไหน ตรงไหน ตรงไหน
ตรงนี้
ตรงนู้นเอาไปถือไปวางไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาเข้าไปดู อ้าวเชียร์จะถือไปวางไหนเอาเอาเชียร์ถือไป เร็ว ถือไปเร็ว ถือไปถือไปวางตรงไหน ถือไปวางตรงไหนเอา เอาวางไว้ก่อนเอานี่วางไว้ก่อน เอานี่วางไว้ก่อนเอาของเล่นวางไว้ก่อนเอาไปวางไว้ไหนเอาถือ ถือเลย ถือไปเลยอ่าไป อันนี้ครับเราตามนะครับ เอ่อตัวเล็กนี่จะไปไว้ที่ไหน เดินตาม วางไหนลูกวางไหน เอาวางไว้ไหน วางไว้ไหนดีเฮ้ย ตรงไหนดีเอ้ยไม่มีที่ว่างเลยอ่ะ
มาสิ
มันมีที่ว่างเลยเดี๋ยวพ่อขยับให้ตรงนี้ อ่าวางนี้ เออวางไว้เออวางดีๆวางดีๆอยู่ข้างบนข้างบน อ่า เสร็จภารกิจเอเชียแล้วตบมือตัวเองหน่อย อันนี้คือสับปะรดสีนะครับที่เราปลูกไว้เนาะ อ่าต้นไหนสวยเชียร์ชี้ดิต้นไหนสวย เออสวยทุกต้นเลย เออ เอานี่ไงรูปตัวเองเห็นไหมเนี่ย อืมเห็นไหม อืม อืมโอเคนะครับเดี๋ยวดูสับปะรดสีน้องเอเชียไว้ ไว้ พอก่อน ตอนนี้นะครับสวยไหมครับ สวยไหมครับพี่น้องครับ ตอนนี้ ค่อยๆดูนะครับ เดี๋ยวมาดูคนนี้